ที่อะไรครับ
ดีใจที่ได้ลองอะไรใหม่ๆดูบ้าง
นี่ผมตักให้เลยน้องรัก
คุณไม่ต้องทีตอนปลาร้าคุณยังตักเองคุณกินโอ้โหใช้คำว่าเล็บ
แต่ผมก็ยอมให้คุณตักให้นะ
คุณไม่ได้ยอม
คุณแอบใส่ด้วยผมเห็น
ไม่ ปลาร้าตอนขยำขนมจีนอ่ะผมคุณเป็นคนตักเองทุกอย่างทุกชิ้น
ไม่ต้อง โอ๊ยเหยียบเท้าโอ๊ยเจ็บ
นี่ไม่ต้องมาเขาเหยียบเท้าผมเหยียบเท้าผม
เหยียบไม่ได้เหยียบกลับด้วย
คุณเหยียบเท้าผมกลับ
คุณเหยียบไม่
คุณ
คุณไม่ได้เหยียบธรรมดานี่ผมเหยียบให้ดูมากล้อง
เหยียบเท้ากู เหยียบเท้ากูอยู่ตอนแรกผมไม่รู้ผมอย่างนี้
มา ใช่แล้วคุณก็อย่างนี้เลย ผมพูดจริงๆไม่ได้โกหก
ผมก็พูดจริงๆว่าผมไม่ได้ตั้งใจ
ผมเนี่ยผมไม่ตั้งเอานี่ไงนี่ไง
แต่คุณแล้ว คุณเหยียบ
ตะกี้บอกผมไม่ได้เหยียบโอ้เหยียบอีกแล้ว
ไม่ acting อ่ะ
ล่อเลือดเลยอ่ะ
คุณ acting มากเลยอ่ะ
อ๋อเป็นอยู่แล้ววันนี้
อ๋อ
นี่วันนี้เราตามใจคุณไงผมต้อง
ไม่แต่ตอนปลาร้าผมไม่เห็นได้ตักอะไรให้เลยเขากินแค่นั้นปลายเล็บเขาแก่คิดแต่ละชิ้นเขาปลายเล็บแค่นี้เลย
บริการคุณ ไม่จบสักทีวันนี้